สถานการณ์ปัญหาเยาวชนและแรงงานนอกระบบ เป็นปัญหาเชิงระบบและการจัดการที่ขาดประสิทธิภาพ ทั้งนี้จากการสำรวจสถิติแรงงานของประเทศพบว่าร้อยละเจ็ดสิบของประชากรวัยแรงงานไทยได้รับการศึกษาเพียงชั้นประถมศึกษา โดยจำนวนมากกว่า สิบหกจุดหนึ่ง ล้านคนเป็นแรงงานนอกระบบที่ทำงานลักษณะกึ่งฝีมือหรือไร้ฝีมือ ต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงทางรายได้ และขาดการคุ้มครองทางสังคม นอกจากนี้ยังพบว่าประเทศไทยกำลังเผชิญปัญหากลุ่มนีทซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคน ไม่อยู่ในระบบการศึกษา ไม่มีการจ้างงาน และไม่มีทักษะอาชีพ จากปัญหาดังกล่าวจึงเป็นที่มาของการจัดทำโครงการส่งเสริมโอกาสทางการเรียนรู้และพัฒนาทักษะเยาวชนและแรงงานนอกระบบ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์และผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาหรือพัฒนา เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพตามความถนัด มีศักยภาพที่จะพึ่งพาตนเองในการดำรงชีวิต โดยในช่วงที่ผ่านมาโครงการสามารถจัดการเรียนรู้ได้หลากหลายรูปแบบดังนี้ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นจังหวัดสงขลาทำให้เกิดโมเดลการขับเคลื่อนกลไกการทำงานในระดับพื้นที่ โดยมีหน่วยงานในพื้นที่อาทิ สกร อปท ท้องที่ ได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมเป็นภาคีเครือข่าย ทำหน้าที่เป็นโค้ช ค้นหา ติดตาม ดูแล หนุนเสริมผู้ร่วมเรียนรู้อย่างใกล้ชิด รวมถึงดึงศักยภาพคนในพื้นที่เองให้มาร่วมกันเป็นโค้ช สร้างการเรียนรู้ให้กับบุคคลและครอบครัว เกิดเป็นกลไกครอบครัวตื่นรู้ อันนำไปสู่การสร้าง Family Coach เทศบาลตำบลลำปางหลวง สร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตอบโจทย์ Thailand Zero Dropout หนึ่งในหน่วยจัดการเรียนรู้ต้นแบบความร่วมมือระดับท้องถิ่น โดยใช้ต้นทุนที่มีในชุมชน เป็นฐานในการสร้างการเรียนรู้ ผลจากการทำงานที่ผ่านมา ส่งผลให้เทศบาลตำบลลำปางหลวง กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ เป็นตัวแบบในการสร้างนิเวศการเรียนรู้ที่เหมาะสมให้กับคนในพื้นที่ พร้อมทั้งกำหนดนโยบายและออกแบบขับเคลื่อนงานด้วยตนเอง ภายใต้แนวคิด อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ เพราะทุกที่คือเขตโรงเรียน Synergy for Change ทบทวน พัฒนาสู่ก้าวใหม่ที่ยั่งยืน และเพื่อหาโมเดลหรือรูปแบบการขยายผลการส่งเสริมโอกาสการเรียนรู้ที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน สานพลังความคิดจากหุ้นส่วนทางการศึกษา ในโครงการส่งเสริมโอกาสการเรียนรู้ที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน ผ่านโจทย์การทำงาน สาม ข้อได้แก่ หนึ่ง วิธีการทำงานกับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย สอง การสร้างระบบกลไกการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น และ สาม ระบบสนับสนุน หรือนวัตกรรมการส่งต่อโอกาสการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นและตอบโจทย์ชีวิต เพื่อนำไปสู่การวางแผนกลยุทธ์การทำงานของกสศ.ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สังเคราะห์เชิงวิชาการและสรุปบทเรียนของการขับเคลื่อนทุนส่งเสริมโอกาสการเรียนรู้ที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน โดยมีการแลกเปลี่ยนมุมมองภายใต้หัวข้อ ระบบการเรียนรู้ที่มีชีวิต ยืดหยุ่น ยอมรับ ตอบสนอง เพื่อค้นหาปัจจัยความสำเร็จจากการดำเนินงานที่นำไปสู่การค้นพบตัวแบบใหม่ ภาคเอกชนร่วมเป็นหุ้นส่วนทางการศึกษากสศ.ชวนภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานร่วมเป็นหุ้นส่วนทางการศึกษา ร่วมมือกันจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น ไซโนโลจิสติกร่วมกับ Royal Plus สนับสนุนการจัดการเรียนรู้เด็กพิเศษ องค์กรภาคเอกชนได้เล็งเห็นความสำคัญการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ได้ร่วมกันสนับสนุนงบประมาณศูนย์การเรียนรู้พื้นที่สร้างสรรค์ที่ส่งเสริมโอกาสการเรียนรู้และพัฒนาทักษะชีวิตสำหรับเด็กพิเศษและครอบครัวเปราะบางในชุมชนท้องถิ่นจังหวัดสมุทรสงคราม ด้วยความเชื่อมั่นว่าหากเด็กและเยาวชนได้รับโอกาสในการเรียนรู้อย่างเหมาะสม เขาก็จะเติบโตและกลายเป็นกำลังสำคัญของการพัฒนาประเทศได้ มูลนิธิ เอส ซี จี ต่อยอดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ Learn to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอด ขยายผลนวัตกรรมไปสู่ความยั่งยืน การต่อยอดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามความถนัดในการฝึกวิชาชีพ และการประกอบอาชีพ สำหรับเยาวชนนอกระบบการศึกษา การเรียนรู้และมีงานทำที่ตอบโจทย์ชีวิต จุดประกายความหวังและความฝันให้กับเด็กและเยาวชนเป็นจริงได้กับโครงการ เค เอฟ ซี Bucket Search เพราะเชื่อว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพ จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้มูลนิธิ เค เอฟ ซี ประเทศไทย เข้ามาเป็นหุ้นส่วนทางการศึกษาร่วมกับกสศ.ในการจุดประกายความหวังและความฝันให้กับเด็กและเยาวชนทุกคน สามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ โดยร่วมมือกับ ห้า อปท.ด้วยการสนับสนุนทุนการศึกษา หรือทุนสำหรับการประกอบอาชีพให้กับเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้ตามความถนัด กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ.